สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนแล้ววันนี้ผมก็มีมังงะเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า The Bug Boy ตอนที่หนึ่งในบ้านของฮิโนโมโตะทุกคนในครอบครัวเนี่ยกำลังปรึกษากันว่าจะยังไงต่อไปกับลูกชายคนที่สองของบ้านเนื่องจากมีความผิดปกติแสนประหลาดไม่มีใครรู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเขาที่ต้องกลายเป็นแบบนั้นแต่นี่ก็ทำให้คนในครอบครัวรู้สึกกลัวไม่น้อยและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือโรงเรียนใกล้จะเปิดเทอมแล้วและก็ในตอนนั้นเองเสียงร้องโหยหวนก็ดังขึ้นมาจากชั้นสองของบ้านซึ่งเจ้าของเสียงก็คือลูกอีกคนหนึ่งของพวกเขาที่ถูกแมลงตัวใหญ่น่ะกัดจนเริ่มเกิดเรื่องแปลกประหลาดที่น่าสยองตอนที่สองซานเปเป็นเด็กขี้โรคที่ไม่สามารถทำอะไรได้ดีสักทางและสิ่งที่เขาเกลียดที่สุดก็คือการไปโรงเรียนในทุกวันที่ต้องไปโรงเรียนนั้นเขามักจะหยิบหนอนผีเสื้อหรือไม่ก็สัตว์เลื้อยคลานต่างๆขึ้นมาเล่นโดยที่ไม่สนใจบทเรียนที่ครูเนี่ยกำลังสอนเลยมีหลายครั้งที่เขาถูกตำหนิต่อหน้าเพื่อนๆจนถูกหัวเราะเยาะบ่อยๆมีวันหนึ่งครูเนี่ยก็เดินมาที่โต๊ะของเขาอย่างไม่ทันตั้งตัวเขาก็เลยเผลอทำหนอนผีเสื้อน่ะตกด้วยความตกใจก็เลยรีบก้มไปเก็บมันซึ่งก็เป็นจังหวะที่เก้าอี้ของเขาน่ะล้มลงจนถุงที่วางอยู่บนนั้นน่ะร่วงลงพื้นจากนั้นก็มีงูสามตัวน่ะเลื้อยออกมาจากถุงใบนั้นครูเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยกลัวแล้วก็เป็นลมไปพอเธอได้สติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็สั่งลงโทษเขาเรื่องที่เอาสัตว์มีพิษเนี่ยเข้ามาในห้องโดยการให้นั่งอยู่ในห้องเรียนเพียงคนเดียวนอกจากเขาจะเกลียดโรงเรียนแล้วเขาก็ยังเกลียดวิชากีฬามากด้วยเพราะว่าเขาทำไม่ค่อยดีสักอย่างก็เลยถูกหัวเราะเยาะหลายครั้งมีครั้งหนึ่งที่กำลังเรียนวิชาโหนบาร์อยู่เขาเนี่ยก็ขึ้นไปโหนแต่ก็ไม่สามารถจะหมุนตัวได้เหมือนกับคนอื่นและเพราะว่าเขาเคยเอางูเนี่ยเข้าห้องเรียนจนทำให้ครูเป็นลมเขาก็เลยถูกครูทำโทษโดยการให้โหนอยู่แบบนั้นเขานั้นไม่มีเพื่อนเล่นเลยทำได้เพียงแค่แอบอยู่ในมุมเล็กๆที่ไม่มีใครเนี่ยสนใจของสนามเด็กเล่นพลางก็มองดูมดเดินผ่านไปผ่านมาและในตอนนั้นก็มีเสียงพูดคุยของเด็กผู้หญิงที่กำลังดูถูกและก็ล้อเลียนเขาแต่ว่าเขาเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ระหว่างทางที่กลับบ้านเขาก็มักถูกเพื่อนผู้ชายร่วมห้องน่ะดักรอและก็รุมทำร้ายเขาอยู่เสมอมีครั้งหนึ่งที่หนอนผีเสื้อของเขาน่ะหล่นมาจากกระเป๋าคนพวกนั้นเนี่ยก็เลยเหยียบมันจนแบนติดพื้นจากนั้นก็กลับบ้านไปทิ้งให้เขาร้องไห้และก็ตั้งคำถามว่าทำไมเรื่องต้องเป็นอย่างนี้ด้วยสุดท้ายเขาเนี่ยก็ทนไม่ไหวก็เลยไม่ไปโรงเรียนเขาก็เลยถูกพ่อด่าและก็ตีที่เขาทำแบบนั้นแต่ก็ยังถูกเปรียบเทียบกับพี่ชายและก็น้องสาวที่เรียนเก่งจนได้เกรดดีๆมาเสมอเมื่อตีจนพอใจพ่อเนี่ยก็ไล่เขาไปห้องโดยที่ไม่ให้กินข้าวทำให้เขาน่ะรู้สึกเหงาตลอดเวลาแต่ว่าเขาก็มีความลับที่ไม่มีใครรู้นั่นก็คือที่ที่เขาไปในตอนที่เขาน่ะหนีเรียนตอนที่สามในวันสุดท้ายของภาคเรียนทางโรงเรียนเนี่ยก็ทำพิธีจบการศึกษาแต่ว่าซานเปเนี่ยก็ไม่สนใจพิธีเหล่านั้นเขาเลือกจะออกไปจากโรงเรียนและก็ตรงไปยังสถานที่ลับของเขาซึ่งก็คือกองขยะที่อยู่บริเวณด้านหลังของกำแพงของโรงงานแห่งหนึ่งสำหรับคนทั่วไปแล้วมันเป็นแค่กองขยะแต่ว่าสำหรับเขาแล้วมันมีทุกอย่างที่เขาน่ะต้องการเขาแอบทำอุโมงค์เล็กๆไว้ในกองขยะซึ่งเขาก็เรียกสิ่งนั้นว่าถ้ำในถ้ำของเขานั้นมีสัตว์ที่เขาเลี้ยงเอาไว้หลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นแมวสุนัขงู กบหนอนผีเสื้อหลากหลายชนิด และก็หนู เขามักจะเก็บเอาเศษอาหารที่เหลือจากโรงเรียนมาด้วย และระหว่างทางที่มาที่ถ้ำแห่งนี้ เขาก็จะขนขยะเพื่อนำเศษอาหารติดมือมาด้วย ซึ่งแต่ก่อนเขาเคยเลี้ยงพวกมันในห้องของตัวเองที่บ้าน แต่ว่าพ่อของเขาเนี่ยก็มาเห็น และก็จับพวกมันน่ะโยนออกมาจากทางหน้าต่าง เขาน่ะถูกพ่อต่อว่าอย่างหนัก แต่ว่าเขากลับรู้สึกไม่เสียใจ เท่ากับสัตว์เลี้ยงของเขาที่บาดเจ็บ เขาก็เลยเลือกจะเลี้ยงมันไว้ที่นี่ เพื่อไม่ต้องการจะให้ใครทำร้ายพวกมัน ทุกครั้งที่เขาน่ะอยู่ที่นี่ เขาจะรู้สึกถึงอิสระราวกับนกที่กำลังบินอยู่บนท้องฟ้า หรือปลาที่กำลังว่ายอยู่บนมหาสมุทร เขาบอกกับสัตว์เลี้ยงของเขาว่าอย่าเกิดเป็นนก เพราะว่าจะได้บินไปในที่ที่เขาต้องการอย่างอิสระ และก็ไม่ต้องโดนใครต่อว่าหรือว่ารังแก ในขณะนั้นเขาก็นึกขึ้นได้ว่าถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้ว เพราะว่าถ้าเขากลับบ้านช้าแล้วก็ต้องถูกพ่อว่าอย่างแน่นอน และก็แน่นอนว่าเขาต้องถูกด่าเรื่องเกรดในเทอมนี้ด้วย แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่สนใจมากนัก เพราะยังไงวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของภาคเรียน จากนั้นเขาก็บอกลาสัตว์เลี้ยงแล้วก็กลับบ้าน ตอนที่สี่ซันเปเนี่ยมาถึงที่บ้านค่ำกว่าปกติ แต่ก็ไม่มีใครน่ะต่อว่าเขาจนกระทั่งเขายื่นผลการเรียนให้กับผู้ที่เป็นพ่อ ซึ่งมันเนี่ยก็แย่มากจนพ่อของเขาน่ะต่อว่าเขาอย่างหนักทั้งก็ยังนำไปเปรียบเทียบกับพี่ชายและก็น้องสาวที่ทำคะแนนได้ดีด้วย สุดท้ายเขาก็เลยค่อยๆแอบย่องขึ้นไปด้านบนของบ้าน เมื่อเข้าไปในห้องเขาก็รู้สึกผื่นผอม และสุดท้ายเขาน่ะก็อ้วก แต่สิ่งที่ร้ายแรงกว่านั้นก็คือในอ้วกของเขามีแมลงสีแดงขนาดใหญ่น่ะโผล่มาด้วย ในตอนที่เขาเห็นมันเขาก็ไม่นึกเลยว่า มันจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลเขาหยิบมันขึ้นมาดูใกล้ๆตามนิสัย พร้อมกับสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นปรสิตบางอย่าง แล้วในตอนนั้นมันก็กัดไปที่นิ้วของเขา ซึ่งมันก็ทำให้เขาน่ะสลบไป หลายวันต่อมาซานเปเนี่ยก็รู้สึกตัวขึ้นมา แล้วก็พบว่าตัวเขานอนอยู่ที่เตียง จากนั้นก็ค่อยๆเรียบเรียงเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ แต่ว่าเขาก็บอกกับตัวเองว่าเขาเพียงแค่ล้มหัวฟาดพื้น และเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ความฝัน แต่พอเขาเห็นนิ้วตัวเองที่มีรอยกัดน่ะหลงเหลืออยู่ ความคิดของเขาเหล่านั้นก็เปลี่ยนไป ตอนที่ห้าเช้าวันต่อมาซานเปเนี่ยก็ยังคงลุกไปไหนไม่ได้ เขารู้สึกไม่สบายจนต้องนอนนิ่งๆ และในตอนนั้นร่างกายของเขาเนี่ยก็เริ่มมีบางอย่างที่ผิดปกติ ครอบครัวของเขาได้พาหมอมาดูอาการเขาที่บ้าน แต่หมอเนี่ยก็ช่วยอะไรไม่ได้ทำให้ได้ตรวจเลือดของเขา และสุดท้ายก็กลับไป ร่างกายของเขาค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆ นิ้วที่ถูกกัดเนี่ยก็เริ่มเน่าเปื่อยและก็หลุดลุ่ย จากนั้นก็เริ่มลามไปถึงนิ้วอื่นตามด้วยแขนและก็ขาทั้งสองข้าง และสุดท้ายตัวของเขาเนี่ยก็กลายเป็นก้อนกลมๆก้อนหนึ่ง หมอเนี่ยก็มาที่บ้านของเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังไม่สามารถช่วยอะไรได้ ทำได้เพียงแค่บอกว่าเขาคงจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานแล้วตกเย็นวันนั้นพ่อแม่พี่ชายและก็น้องสาวของเขาน่ะต่างก็นั่งร่วมวงพูดคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขา พี่ชายก็บอกว่าสมควรแล้วที่เขาน่ะเป็นอย่างนั้น เพราะวันๆเอาแต่วิ่งเล่นตามใจชอบ แต่ว่าน้องสาวก็ไม่เห็นด้วย เธอมองว่าสิ่งที่เขาเจอน่ะมันร้ายแรงเกินไป แม่เนี่ยก็อยากได้คำอธิบายว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ส่วนคนที่เป็นพ่อเนี่ยก็ทำได้แค่ถอดใจ เพราะไม่มีอะไรที่พวกเขาน่ะทำได้แล้ว ระหว่างที่กำลังคุยกันนั้นเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของเขาก็ยังคงดังขึ้นมาไม่ขาด ไม่นานนักผมแล้วก็ฟันของเขาก็ร่วงลงจนหมด ส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยก็เริ่มเน่าเปื่อย และแม้ว่าร่างกายของเขาจะเจ็บปวดจนไม่สามารถจะขยับไปไหนได้ แต่ว่าร่างกายของเขาน่ะกลับสั่งให้เขานอนลงไปที่พื้น และก็เริ่มคลานไปเรื่อยๆ เนื้อเน่าเหล่านั้นน่ะก็ส่งกลิ่นเหม็นไปทั้งบ้านจนไม่มีใครเนี่ยสามารถกินข้าวได้ทั้งก็ยังทำให้พี่ชายของเขาเนี่ยไม่มีสมาธิเพื่อเตรียมความพร้อมในการเรียนพรุ่งนี้ และก็ในตอนนั้นประตูห้องครัวเนี่ยก็ถูกเปิดออกด้วยฝีมือของซานเป พอเห็นอย่างนั้นก็เลยเข้าไปต่อว่าเขาทันทีที่คลานไปทั่วบ้านและก็ทำให้พื้นบ้านน่ะเลอะไปหมดสุดท้ายเขาก็ถูกส่งกลับไปยังห้องและแล้วเวลานั้นก็ผ่านไปหลายวันจนสุดท้ายเขาก็กินอาหารเหลวนั้นไม่ได้แล้วก็อ้วกแม่ของเขาเนี่ยก็ทนเห็นสภาพนั้นไม่ไหวก็เลยบอกสามีว่าไม่อยากดูแลเขาแล้วและก็แน่นอนว่าผู้ที่เป็นพ่อเนี่ยก็ไม่บังคับเพราะคิดว่ายังไงเขาก็คงจะอยู่ได้ไม่นานร่างกายของซานเปในตอนนี้น่ะไม่เน่าเปื่อยแล้วแต่กลับผอมจนเห็นกระดูกที่มันน่ะคล้ายกับมัมมี่เขาหยุดกินอาหารแล้วก็หลับไหลไปนานจนถ้ามีใครเห็นก็คิดว่าเขาน่ะเป็นศพที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนที่หกซานเปน่ะลืมตาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากหลับไหลไปนานแต่การตื่นในครั้งนี้ความเจ็บปวดที่เขาเคยมีเนี่ยกลับหายไปเขารู้สึกว่าร่างกายของเขาแข็งแรงตามปกติแต่พอหันกลับไปมองที่เตียงเนี่ยก็ต้องตกใจเพราะมันคือร่างกายของเขาที่ผอมแห้งเหมือนกับมัมมี่และก็ถูกแยกเป็นสองส่วนในตอนนั้นเขาคิดว่าเขาตายไปแล้วแต่ว่าในเวลาเดียวกันร่างกายของเขาเนี่ยกลับเริ่มขยับไปด้วยด้านนอกครอบครัวของเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ดิ้นอยู่ด้านบนก็เลยรีบเข้ามาดูซึ่งคนที่กล้าเข้ามาก็คือพ่อของเขาและก็ในตอนที่พ่อเห็นร่างที่แท้จริงของเขาเนี่ยก็ร้องตะโกนโวยวายเพราะว่าเขาเนี่ยคือแมลงปีศาจที่มีขนาดตัวใหญ่เท่ากับมนุษย์จากนั้นก็ออกจากห้องแล้วก็ปิดประตูอย่างเร็วในตอนนั้นเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อยไม่ว่าเขาจะพยายามร้องตะโกนเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาเลยวินาทีนั้นเขารู้ตัวเลยว่าเขาไม่สามารถจะพูดได้เขาพยายามจะเปิดประตูแล้วก็ขอความช่วยเหลืออยู่แบบนั้นแต่ว่าก็สู้แรงของทั้งสี่คนที่อยู่ด้านนอกไม่ได้สุดท้ายพ่อของเขาเนี่ยก็ล็อกประตูห้องไว้จากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ลงไปข้างล่างและพ่อเนี่ยก็เล่าสิ่งที่เจอให้ฟังเขาบอกว่าในห้องนั้นมีแมลงสีแดงตัวใหญ่เกือบเท่าคนอยู่ซึ่งเขาก็สันนิษฐานว่ามันกินซานเปเข้าไปภรรยาของเขาเนี่ยก็เลยบอกให้แจ้งตำรวจเพื่อจัดการกับมันแต่พอเปิดประตูไปเนี่ยก็พบกับแมลงตัวนั้นซานเปในร่างนั้นก็พยายามจะสื่อสารว่าเป็นเขาเองและเขาเนี่ยก็ร้องไห้น้องสาวของเขาที่จับสังเกตได้เนี่ยก็เลยบอกกับทุกคนไปซึ่งพอสังเกตดีๆทุกคนก็เห็นด้วยด้วยความที่พวกเขาเนี่ยกำลังตกใจและก็สับสนอยู่ก็ทำให้พ่อของเขาน่ะไล่เขากลับขึ้นห้องไปพอกลับมาถึงห้องเขาก็สังเกตเห็นร่างที่อยู่บนเตียงและเขาก็เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเกิดใหม่เป็นแมลงไปแล้วเขารู้สึกร้อนใจและก็เริ่มเบื่อหน่ายกับการที่ถูกขังอยู่ในห้องเขาพยายามจะออกไปหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถจะออกได้เพราะมีกุญแจคล้องกลอนประตูไว้ในทุกๆวันแม่ของเขาจะเอาอาหารมาให้แต่เพียงเสี้ยววินาทีประตูเนี่ยก็ปิดลงเขาคิดว่าแม่คงรังเกียจเขามากแต่สิ่งเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือเขาเนี่ยต้องนอนข้างศพของตัวเองตลอดเวลาไม่นานนักพ่อของเขาแล้วก็พี่ชายก็นำร่างของเขาออกไปเขารู้สึกดีใจอย่างมากที่ได้นอนบนเตียงคนเดียววันรุ่งขึ้นงานศพของเขาเนี่ยก็ถูกจัดซึ่งเขาก็เห็นทุกอย่างผ่านหน้าต่างห้องนอนมันแปลกที่เขาเนี่ยต้องมาเห็นงานศพของตัวเองที่บอกว่าเขาไม่มีตัวตนบนโลกนี้อีกต่อไปแล้วแต่ว่าเขากลับไม่รู้สึกเสียใจแม้แต่น้อยในทางกลับกันเขากลับรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกเพราะว่าตอนนี้เขาได้รับอิสระแล้วเมื่อถึงช่วงเย็นของวันนั้นครอบครัวเนี่ยก็ปรึกษาอีกครั้งหนึ่งโดยพ่อของเขาเนี่ยก็บอกว่าให้ฆ่าเขาซะเพราะว่าได้เลื่อนตำแหน่งงานและก็กลัวเจ้านายจะมาเห็นซึ่งเมียของเขาและก็ลูกชายต่างก็เห็นด้วยมีเพียงแค่ลูกสาวเท่านั้นที่มองว่ามันโหดร้ายเกินไปแต่พ่อเนี่ยก็ยังโน้มน้าวจนเธอเนี่ยเห็นด้วยระหว่างนั้นซานเปเนี่ยก็นอนคิดอยู่ว่าครอบครัวของเขาเนี่ยกำลังทำอะไรกันไม่นานนักประตูห้องเนี่ยก็ถูกเปิดออกตามด้วยของกินที่ยื่นเข้ามาเขาก็เลยเข้าไปกินมันอย่างอร่อยอร่อยแม้มันจะเป็นของเหลือก็ตามหลังจากที่เขากินได้ไม่กี่คำเนี่ยเขาก็อ้วกเป็นเลือดในตอนนั้นเขาก็รู้ทันทีว่าครอบครัวของเขากำลังวางยาพิษเขาอยู่เขาดิ้นอย่างทุกข์ทรมานเพราะว่าไม่อยากจะตายแต่ว่าสุดท้ายเขาเนี่ยก็ล้มลง ตอนที่เจ็ดซานเปรู้สึกตัวตื่นอีกครั้งหนึ่งและก็พบว่าเขาอยู่ใต้ดินและขาของเขากำลังขุดดินไปเรื่อยๆใช้เวลาไม่นานนักก็โผล่ขึ้นมาด้านบนได้สำเร็จและก็พบว่าตัวเองอยู่ในสวนหลังบ้านเขาก็เลยสันนิษฐานว่าครอบครัวของเขาน่ะคิดว่าเขาตายไปแล้วเลยจัดการนำร่างของเขามาฝังไว้ใต้ดินเขารู้สึกน้อยใจและก็เสียใจอย่างมากเลยพยายามจะเข้าไปในบ้านแต่ว่าตอนที่เขาไปถึงประตูก็ได้ยินเสียงชื่นชมและก็ยินดีที่พ่อของเขาได้เลื่อนตำแหน่งในตอนนั้นเขาก็รับรู้ได้ว่าทุกคนน่ะมีความสุขและเขาไม่อยากจะทำลายความสุขนั่นทำให้เขาน่ะเลือกเดินจากไปเขาน่ะเริ่มขุดดินอีกครั้งหนึ่งและก็ตั้งใจจะไปโผล่ที่ถ้ำของเขาระหว่างนั้นเขาน่ะก็ดีใจที่ได้เจอกับสัตว์เลี้ยงของเขาแต่พอไปถึงพวกมันน่ะก็รุมกัดเขาทำให้เขาน่ะไม่เข้าใจว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่ที่เขารู้ก็คือเขาไม่สามารถจะอยู่ที่นั่นได้แล้วเขาก็เลยเริ่มขุดดินอีกครั้งหนึ่งเพื่อตามหาสถานที่ที่เขาน่ะสามารถจะอยู่ได้ตอนที่แปดหลังจากขุดดินเกินสามวันซานเปเนี่ยก็มาถึงท่อระบายน้ำแห่งหนึ่งเขาเลือกใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเพราะเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันเงียบสงบและก็ไม่มีใครมารังแกเขาได้เขาประทังชีวิตด้วยการกินซากสัตว์ที่มันตายอยู่ในท่อระบายน้ำนั่นหรือแม้กระทั่งจับแมลงสาบและก็หนูมากินเมื่อท้องอิ่มแล้วเขาก็นอนพิงกำแพงอย่างสบายใจพอถึงเวลาอาบน้ำเขาเนี่ยก็โดดไปที่บ่อน้ำที่มันปนเปื้อนโดยที่ไม่สนขยะที่วางอยู่รอบตัวเขาไม่เคยรู้สึกมีความสุขขนาดนี้มาก่อนและเขาก็หลงรักในชีวิตแบบนี้เขาเริ่มโตขึ้นแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆตามเวลาที่ผ่านไปและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็มีเขาสีแดงหนังงอกมาจากบนหัวของเขาตามด้วยหนามเล็กๆที่มันขึ้นบนหลังเขาและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขี้ยวทั้งสองที่โผล่มาตรงหางของเขาและเขาก็ไม่รู้เลยว่าตอนนี้ตัวของเขานั้นมีพลังอะไรบ้างตอนที่เก้าหลังจากนั้นซานเปเนี่ยก็ผจญภัยไปเรื่อยๆเขาโผล่ไปในสถานที่ที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียงและก็โดนชายคนหนึ่งในอ้วกใส่จากนั้นเขาเนี่ยก็ไปในห้างและก็กัดชุดพร้อมกับหุ่นเล่นบุกเข้าไปในโรงหมักสาเกและก็ดื่มจนเมาไม้โผล่ไปที่สวนสาธารณะร้างและก็เล่นเครื่องเล่นอย่างเมามันและก็มีครั้งหนึ่งที่เขาโผล่ไปที่ท่อระบายอากาศของโรงงานแห่งหนึ่งเขาใช้เวลาทั้งวันในการมองดูวิวอยู่บนนั้นในตอนนั้นเขาก็รู้สึกถึงอิสระที่เขาได้รับได้ไปในที่ที่เขาต้องการแต่ว่าก็มีสิ่งหนึ่งที่เขายังทำไม่สำเร็จก็คือความเหงาที่มันยังคงหลงเหลืออยู่สุดท้ายเขาเนี่ยก็ตัดสินใจออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งเพื่อต้องการจะไปดูทะเลเป็นครั้งแรกใช้เวลาไม่นานก็มาถึงริมทะเลเขาขุดรูบนหน้าผาที่สามารถมองเห็นทะเลได้ทั้งวันทั้งคืนและก็อาศัยอยู่นั่นอย่างมีความสุขเขาน่ะเที่ยวเล่นไปในป่าและก็ลงน้ำอย่างอิสระแต่พอเวลาน่ะผ่านไปไม่ว่าเขาจะสนุกแค่ไหนแต่ก็ยังรู้สึกเหงาอยู่ดีเขาเนี่ยก็เลยเข้าไปในที่ต่างๆและก็พยายามจะหาเพื่อนใหม่แต่ว่าทุกครั้งที่เขาเนี่ยเข้าหาสัตว์ตัวอื่นพวกมันก็แต่วิ่งหนีเพราะพวกมันน่ะมองว่าเขาคือแมลงที่มีพิษที่รุนแรงซึ่งมีแค่เขาเท่านั้นที่ไม่รู้ตัวจนวันหนึ่งเขาเนี่ยก็เดินไปเจอเห็ดและเขาก็กินมันน่ะเข้าไปจนทำให้รู้สึกถึงความผิดปกติไม่นานจากนั้นร่างกายของเขาเนี่ยก็ไม่สามารถจะขยับได้และนั่นก็ทำให้เขารู้ว่านั่นคือเห็ดพิษตอนที่สิบซานเปรู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พบว่าตัวของเขาถูกขังในกรงไม้ด้านนอกเนี่ยก็มีคนที่กำลังล้อมวงดูเขาอยู่และก็ชื่นชมคนที่จับเขาได้จากนั้นเนี่ยก็ร้องตะโกนให้ฆ่าเขาในตอนนั้นเขาก็คิดทันทีว่าจะต้องหนีไปจากนี่ให้เร็วที่สุดเพื่อจะให้มีชีวิตรอดต่อไปซึ่งพอตกกลางคืนเขาเนี่ยก็เริ่มทำตามในสิ่งที่ตั้งใจไว้แต่ว่าเขาก็พลาดและก็ถูกเห็นตัวเข้าคนในหมู่บ้านเนี่ยก็เลยเริ่มตามจับเขาในตอนที่เขากลัวว่าตัวเองน่ะต้องตายตัวของเขาเนี่ยก็ดิ้นรนอย่างสุดความสามารถโดยใช้เขาและก็เขี้ยวที่อยู่ปลายหางน่ะแทงคนพวกนั้นและสุดท้ายเขาก็หนีไปได้เขากลับไปยังท่อระบายน้ำที่เขาเนี่ยเคยอาศัยอยู่และก็ตัดสินใจว่าจะอยู่นี่ตลอดไป ไม่กี่วันต่อมาขณะที่เขาเนี่ยกำลังเล่นน้ำอยู่เขาก็เห็นหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งซึ่งในนั้นก็มีรูปถ่ายของเขาพร้อมกับข้อความที่บอกว่าแมลงพิษฆ่าคนไปหกคนนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เขารู้ว่าตัวของเขาน่ะอันตรายแค่ไหนและก็ได้กลายเป็นฆาตกรไปแล้วแม้ว่าเรื่องที่เขารับรู้น่ะมันจะโหดร้ายแค่ไหนแต่ว่าเขากลับรู้สึกยินดีที่รู้ว่าตัวของเขาน่ะมีพิษร้ายแรงเขาน่ะดีใจจนเนื้อเต้นเพราะว่าต่อจากนี้ตัวของเขาจะไม่ต้องหนีอีกต่อไปแล้วเขาจะเป็นคนจัดการทุกคนที่ไล่เขาและก็แน่นอนว่าคนกลุ่มแรกที่เขาน่ะต้องจัดการก็คือเพื่อนสามคนในชั้นเรียนที่เคยแกล้งเขาตอนที่สิบเอ็ดหลังจากนั้นซานเปก็ออกตามล่าศัตรูของเขาและเขาก็จัดการคนพวกนั้นจนครบแต่นั่นก็ไม่สามารถทำให้เขาหยุดลงมือได้เขาก็ยังคงฆ่าคนอื่นที่มาเจอเพราะว่าในตอนนั้นเขารู้สึกว่าการฆาตกรรมนั้นมันน่าชื่นชมกว่าการแก้แค้นเขาเสพติดการฆ่าจนไม่สามารถจะห้ามตัวเองได้และหลังจากจัดการเสร็จเขาก็ลากเหยื่อของเขากลับไปท่อระบายน้ำซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนักในท่อระบายน้ำนั้นก็เต็มไปด้วยซากศพและก็ในตอนนั้นเขาก็ได้พัฒนาจากแมลงที่ไม่เป็นอันตรายกลับกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่เป็นฆาตกรตอนที่สิบสองข่าวของซานเปที่ฆ่าคนเนี่ยก็ถูกตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์รายฉบับและก็แน่นอนว่าครอบครัวของเขาก็รับรู้เรื่องพวกนี้ด้วยซึ่งพวกเขาก็เชื่อว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็คือลูกของตัวเองและก็เริ่มพูดคุยปรึกษากันว่าจะทำยังไงต่อดีเพราะพวกเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยทำร้ายเขามาก่อนและก็มีความเชื่อว่าเขาจะกลับมาแก้แค้นอย่างแน่นอนและก็ในตอนนั้นเองพ่อของเขาก็บอกว่าจะใช้ปืนที่มีอยู่จัดการให้สิ้นซากอีกด้านหนึ่งซานเปเนี่ยก็ยังคงเมามันในการสังหารคนเขามักจะเข้าไปในที่ต่างๆและก็นำศพของเหยื่อเนี่ยกลับมาที่ท่อระบายน้ำจากนั้นก็กัดและก็แทะศพที่เน่าเปื่อยอย่างเมามันจิตวิญญาณความเป็นมนุษย์ของเขานั้นค่อยๆหายไปรวมถึงเรื่องราวในตอนที่เขาเคยเป็นคนด้วยและสุดท้ายเขาก็ไม่หลงเหลือความเป็นคนอีกต่อไปและก็ในช่วงเย็นวันหนึ่งท่ามกลางกลิ่นศพที่คละคลุ้งเขาก็ได้กลิ่นหอมบางอย่างน่ะลอยเข้ามาทำให้เขาน่ะเดินตามกลิ่นหอมนั่นไปและสุดท้ายก็โผล่ไปในสวนบ้านหลังหนึ่งซึ่งก็แน่นอนว่าเขาน่ะก็จำไม่ได้ว่ามันคือที่ไหนเขาเดินไปที่ประตูก่อนจะมีความรู้สึกที่มันคุ้นเคยจนทำให้เขาน่ะร้องไห้เขามองลอดเข้าไปในประตูแล้วก็เห็นว่าพ่อแม่ลูกสี่คนน่ะกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่และทุกคนน่ะก็รับรู้ได้ถึงการมาของเขาพ่อเนี่ยก็หยิบปืนขึ้นมาแล้วก็เดินมาที่ประตูก่อนจะเปิดซานเปเนี่ยไม่รู้เลยว่าคนคนนั้นก็คือพ่อของตัวเองแต่ว่าก็ยังไม่ทันได้ลงมือทำอะไรชายคนนั้นเนี่ยก็ใช้ปืนยิงเขาจนแทบจะขยับตัวไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยเจ็บปวดอย่างมากแต่ก็พยายามจะลากร่างของตัวเองนั้นลงรูได้สำเร็จหลังจากนั้นพ่อเนี่ยก็เชื่อว่าเขาตายไปแล้วแล้วก็จะไม่มีทางกลับมาที่นี่ได้อีกตอนอวสานซานเปเนี่ยกลับมาที่ท่อระบายน้ำพร้อมกับร่างกายที่มีแต่รอยกระสุนด้วยความเจ็บปวดและก็ความตกใจทำให้ความทรงจำทั้งหมดน่ะหลั่งไหลเข้ามาเขาจำชื่อและก็คนในครอบครัวของเขาได้เขาได้รู้แล้วว่าทำไมเขาน่ะถึงร้องไห้ในตอนที่ไปที่บ้านหลังนั้นและคนที่ยิงเขาเนี่ยก็คือพ่อของเขาเองเขาไม่รู้ว่ามันเกิดความผิดพลาดขึ้นตรงไหนเพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อของเขามักจะพาเขาไปตามสถานที่ต่างๆส่วนแม่ก็เป็นคนที่มีจิตใจดีและก็คอยช่วยเหลือเขาอยู่เสมอและเขาก็ยังมีพี่ชายกับน้องสาวที่คอยเล่นเป็นเพื่อนแต่ว่าในตอนนี้เขานั้นไม่เหลืออะไรแล้ววันเวลานั้นผ่านไปแต่ว่าเขาก็ยังคงมีชีวิตอยู่และก็รอดมาได้แต่บาดแผลของเขาเนี่ยก็เริ่มเน่าและก็มีหนองไหลออกมาส่วนซากศพที่เขาเนี่ยเคยชื่นชอบตอนนี้เขากลับขยะแขยงมันและก็ในวันนี้หนูหลายตัวก็วิ่งเข้ามารุมกินเนื้อเน่าบนตัวของเขาและเขาก็ไม่สามารถจะขัดขืนพวกมันได้และสุดท้ายเขาเนี่ยก็ดีดลงน้ำได้สำเร็จเขาปล่อยให้ตัวของเขาน่ะไหลไปตามกระแสน้ำและก็ไม่ขัดขืนแต่อย่างใดสุดท้ายแล้วเขาก็ตกจากท่อระบายน้ำสู่แม่น้ำและก็ยังคงหลั่งไหลไปเรื่อยๆในตอนที่เขาเนี่ยเข้าใกล้ทะเลความเจ็บปวดของเขาเนี่ยก็เริ่มลดลงพอไหลเข้าสู่ทะเลความเจ็บปวดของเขาเนี่ยก็หายไปและสุดท้ายมันเนี่ยก็ไม่เหลืออะไรเลย แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ามังงะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ผมต้องบอกว่ามังงะเรื่องนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บปวดนะ มันรู้สึกหดหู่แล้วก็เศร้า แล้วก็สงสารตัวละครหลักมากเลยอะจริงๆแล้วนะครับตัวละครหลักเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะแต่ว่าก็ถูกคนรอบข้างรวมถึงเพื่อนและก็ครอบครัวเนี่ยไม่ชอบกลั่นแกล้ง แล้วก็รังแกอยู่เสมอ ขนาดคนในครอบครัวนะครับก็ยังไม่ค่อยชอบแกเลย แล้วก็คิดว่าแกเนี่ยเป็นคนที่ประหลาด ซึ่งแกแค่ผลการเรียนที่ไม่ดีแค่นี้ก็ต้องทำขนาดนั้นด้วยจนทำให้แกนะครับเป็นเด็กที่มีปมด้อยขาดความอบอุ่นไม่ได้รับความรักจากครอบครัวถูกเพื่อนที่โรงเรียนรังแกถึงจะมีครอบครัวแต่ก็เหมือนกับไม่มีอ่ะและพ่อนี่คือสุดๆนะครับคอยด่าลูกคอยตีลูกแบบรุนแรงกับลูกอ่ะเออก็แค่ผลการเรียนไม่ดีแค่นั้นเองอ่ะแล้วก็ชอบไปเปรียบเทียบกับพี่ชายแล้วก็น้องสาวเนี่ยคือมันเป็นการที่แบบว่าสองมาตรฐานอ่ะเออคือแม่งรักลูกไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ทำให้แกนะครับต้องเก็บกดความรู้สึกอีกแถมตอนจบนะครับก็ยังมาถูกพ่อตัวเองเนี่ยยิงด้วยโอ้โหมันจะมีอะไรที่เจ็บไปมากกว่านี้ไหมเนี่ยโคตรปวดตับเลยอะและสุดท้ายนะครับตอนจบแกเนี่ยก็ต้องตายอย่างเดียวดายโดยที่ไม่มีใครเนี่ยอยู่เคียงข้างเลยเป็นชีวิตที่โคตรรันทดโคตรน่าสงสารโคตรจะหดหู่สุดๆเลยเพราะว่าเด็กตัวแค่นี้ต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ก็ถือว่าชีวิตนี้แบบย่ำแย่เหมือนกันผมรู้สึกว่าตายไปนะครับก็ยังจะทรมานน้อยกว่าการมีชีวิตอยู่เลยและที่มาที่ไปของสัตว์ที่แกโดนกัดนะครับมันก็ไม่ได้บอกด้วยว่ามันคืออะไรรู้แค่ว่าโดนกัดแล้วก็กลายร่างเป็นอย่างนี้ไปเลยอ่ะอาจจะมีความสยองอาจจะมีความหยีบ้างนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับไอความสยองความหยีความน่ากลัวเนี่ยมันถูกกลบไปด้วยความ dark ของเนื้อเรื่องจนทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าสงสารมากกว่าน่ากลัวอีกและถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อที่พวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีกับเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยได้ฟังกันนะครับว่าตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอยสองของเรานะครับได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วนะครับแบบสามสิบห้าบาทต่อเดือนซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรมที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหดความสยองเพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคตอีกทั้งก็ยังมีอีโมจิของตัวละครแสบๆเนี่ยไว้ใช้งานด้วยหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติของความโหดแบบจัดเต็มไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้นรีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวกับพวกเรานะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะได้มีค่ากาแฟที่จะได้มีแรงโดฟและก็ทำผลงานให้กับเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันยังไงก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดด้วยนะครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับเป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆโหดสยองขวัญดิบเถื่อนและไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อนเพราะการ return กลับมาในครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมและไม่ใช่มังงะภาพขาวดำมันคือมังงะภาพสีที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้นถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง